ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง RC live Toy นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปวิดีโอนะครับ อธิบายนะครับ ในการต่อชุดเสียงชุดไฟนะครับ เป็นอันนี้นะครับ CS-RC16 นะครับ ก็ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่คลิปเนี้ยผมจะมาทำให้สั้นๆง่าย ๆนะครับ ให้อธิบายง่ายกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมทำไปก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมก็กลับไปดูเนาะมันก็อธิบายค่อนข้างเยอะไปหน่อย เดี๋ยวรอบเนี้ยจะอธิบายน้อยๆนะครับ แต่เข้าใจได้ง่ายนะครับพอดีมี 2 ชุดเลยนะครับ อันนี้ชุดนี้ของลูกค้านะครับ แล้วก็ชุดนู้นของผมเองนะครับ ซื้อมาใส่หัวลากนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปเนี้ยนะครับ ก็ใครที่ ดูเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ จะได้เข้าใจกันง่าย ๆเลยนะ ก็มาเริ่มจากชุดเสียงนะครับ <coughs> ผมลืมบอกนะ ผมใช้กับรีโมทไฟสกาย i6X นะครับ ผมใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะ ผมเล่นไม่เป็นนะตัวอื่น ก็เริ่มจากชุดเสียงนะครับ ที่เราเปิดมา ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับที่ได้มานะครับ แป๊บนึงนะแกะมานะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ชุดไฟนะครับหนึ่งแล้วก็กล่องนะครับ นี่นะครับ RC16 ก็จะมีทั้งหมด 2 ด้านนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกสายไฟนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะต่อพวกเข้ากับพวก DC นะครับ ก็เดี๋ยวมาอธิบายกันง่าย ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านนี้นะครับ ต่อพวกชุดไฟเข้ากับ DC นะครับ ก็นี่นะครับ ชุดไฟก็จับมาก็ทำตามผมเลยนะครับ มันจะมีสายสองเส้นนะครับนี่นะครับ อันนี้คือด้านหน้านี่คือด้านบนเนาะด้านบนสุดเนี่ย มันจะเป็นปลั๊กอย่างนี้นะเอา speed นะครับ เส้น speed ที่เราเสียบกับ DC เราชักออกมาครับ แล้วเราก็มาเสียบเข้ากับตัวนี้ ทำตามผมได้เลยนะทำตามคลิปได้เลยอันนี้คือเส้นหนึ่งนะ เป็นสาย speed แล้วก็เส้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นสาย servo เลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็ชักออกแล้วก็เสียบใส่ไปได้เลยนะครับ ก็เสียบให้มันถูกด้วยนะครับดำดำแดงนะครับ อันนี้ผมผิดละเอาถูกละขาวคู่กับเหลืองนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็บนสุดเป็น speed นะครับ เดินหน้าถอยหลัง เส้นที่ 2 ด้านล่างนะครับ เป็น servo เลี้ยวนะครับ ชักจาก DC นะครับแล้วมาเสียบที่ชุดเสียงเขาได้เลยนะครับ ที่กล่องเขาได้เลยนะครับ แล้วก็จะมาเส้นที่ 3 นะครับ เส้นนี้เนาะนี่นะครับ เส้นที่ 3 ที่กล่องนะครับ ก็ ช่องที่เราว่างนะครับคือช่องเลี้ยวนะครับช่องที่1นะครับช่อง1ผมเลี้ยวนะครับก็เสียบเข้าไปนะครับก็อันนี้ก็1ละเสร็จละคือ1อย่างคือเราเดิน เสร็จไปแล้วชุดหนึ่งนะครับคือ3เส้นนี้นะครับเราก็จะเหลืออีก3เส้นนะครับ3เส้นนี้ไปเสียบที่ไหนนะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ย เอามาเสียบช่องที่3นะครับช่องที่3ที่ว่าเราเดินหน้าถอยหลังนะครับเราก็เสียบเข้าไปคืนที่นะครับแทนที่ ที่เราชักออกมาเสียบตรงนี้นะครับ ให้เส้นสัญญาณนะครับ มันจะเป็นหัวแบบหัวเดียวอย่างเงี้ย ใช้เส้นสัญญาณเส้นบนสุดนะครับเข้าเขี้ยวบนสุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นสัญญาณนะมันรับสัญญาณอย่างเดียวนะ เหมือนกันนะครับแล้วก็เส้นสีเขียวเนี่ยเส้นสีเขียวคือ เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับเป็นสวิตช์3 step รีโมทนะครับผมก็จะใช้เป็น เนี่ยนะครับช่องที่4นะครับเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย เป็นตัวเปิดปิดไฟนะครับ แล้วก็ เส้นสีเหลืองคือเส้นอะไรนะครับเส้นสีเหลืองคือเส้นสตาร์ทเครื่องยนต์กับเสียงแตรนะครับก็ต้องใช้สวิตช์3 step เหมือนกันนะครับใครจะมาไว้ช่องนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็เวลาโยกก็ ผลักตรงนี้มาสตาร์ทแล้วก็มาทางนี้เป็นเบรกแตรนะครับแต่ผมใช้เป็นช่องนี้นะครับ3 step เหมือนกันนะ ก็คือผลักขึ้นบนสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ลงมาตรงกลางแล้วก็ผลักขึ้นบนอีกทีคือดับนะครับลงมาข้างล่างคือเสียงแตรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะใครจะสลับเอาไฟตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็เอาชุดนี้มาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จบแล้วแหละต่ออันนี้ต่อ ฝั่งนี้นะครับเข้ากับชุด DC นะครับแล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะครับครับเรามาอีกด้านหนึ่งนะครับหลังจากเราต่อชุดนี้เข้ากับ DC เสร็จเนาะเราก็มาด้านนี้นะครับก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับก็จ้ำเข้ากับแบตได้เลยนะครับอันนี้ผมยิงยาวไปนู่นนะแล้วก็ มันจะมาเส้น ต่อไปนะครับก็จะมีปลั๊กมาให้เราทั้งหมด2ตัวนะครับอันนี้เป็นปลั๊กตัวผู้นะมันจะมีเขี้ยวออกมาคือปลั๊กตัวเนี้ยไฟมันจะเลี้ยงตลอดเวลาผมไม่ได้ใช้นะผมก็ พันแล้วก็เก็บไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ให้แยกออกมานะครับจากนั้นนะครับก็ถ้าดูคลิปผมงงต่อไฟมันจะต่อง่าย ก็เราเอาคู่มือเข้ามาเลยครับนี่เลย เขาก็จะบอกช่องเราเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็ช่องและช่องสุดท้ายนะครับ ช่องสุดท้ายกับช่องแรกนะครับคือไฟเลี้ยวนะครับเราก็ เขาไฟเขาให้เรามาพอดีนะครับอันนี้ผมได้ต่อไปแล้วเนาะ อันนี้ แล้วก็ช่องสุดท้าย เดี๋ยวนะ นี่นะครับผมก็ได้ต่อไฟเลี้ยวผมก็ต่อตามนี้เลยนะตามคู่มือเลยนะไฟเนี่ยต่อยังไงก็ไม่ผิดนะครับมันไม่เสียอยู่แล้วแต่จะเสียเนี่ยตรงที่ว่าเราเสียบตรงนี้นะครับสีน้ำเงินนี่เป็นฝั่งดำนะครับเวลาเราเสียบเนี่ย เนี่ยนะครับแดงคู่แดงนะครับแล้วก็น้ำเงินคู่กับดำนะครับน้ำเงินก็คือกาวนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็ เราก็จะนับง่ายๆเลยเนี่ยไฟเนี่ยเราก็นับช่อง1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ช่องนะครับแล้วก็มานับสายไฟนี่ครับอันนี้ นับฝั่งบนนะครับเป็น1นะครับ เนี่ยอันนี้คือช่อง1นะเนี่ยล่างสุดคือ1นะที่ผมนับนะ1 2 3 4 5 6 7นะครับที่ใช้จริงๆน่ะมีอยู่แค่นี้ แล้วก็ไอ้2เส้นเนี่ยที่ผมบอกอ่ะก็ผมจะพันปิดไว้นะครับปิดตายไว้นะครับก็จะจ้ำไฟอะไรเพิ่มก็ได้นะตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับก็จะต่อไฟเป็นเรียบร้อยเสร็จที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีไฟถอยแล้วก็ไฟแดงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เป็นไฟหน้านะครับ2สเต็ป ก็ต่อตามนี้ได้เลยนะครับก็นับช่องไปนะครับก็วาง เอามาเทียบมาทาบเลยก็ได้นะครับต่อตามยังไงก็ไม่ผิดนะครับอันนี้ไม่ยาก เริ่มจาก นี่เลยครับ คู่บนคู่ล่างนะครับแล้วก็ไล่ต่อมาไฟขาวไฟแดงขาวขาวขาวจบนะครับต่อตามให้แค่นี้จบแล้วเราก็ มาลองที่รีโมทกันนะครับ อันนี้ข้ามมาเลยนะหลังจากเราต่อเสร็จหมดแล้วเนาะก็ต่อ ชุดไฟ ชุดเสียงเข้าที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาลองทดสอบกันดูนะครับ เดี๋ยวผมปิดนี้ก่อน พัง เราก็เริ่มจากเสียบแบตไปเลยนะครับ นะครับก็ เสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สวิตช์นี้นะครับ ผมใช้เป็นสตาร์ทเครื่องนะครับดันขึ้น ก็ลำโพงที่แถมมาให้เนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะเบานะครับผมสั่ง ลำโพงมาจาก Lazada นะเดี๋ยวผมจะ มาใส่ใหม่นะครับก็ มันจะเป็น2เส้นนะครับก็ใส่ได้ทั้งหมด2ดอกนะครับแต่อันนี้มันยัดเข้าไปอยู่ ในกล่องตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็ได้ลำโพงมาใหม่นะครับก็ตัดออกไปเลยนะครับ ตัดทิ้งไปแล้วก็มาใส่ใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเสียงกันก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ อันนี้ก็คือเราต่อถูกหมดแล้วนะชุดเสียงนะครับต่อไปนะครับเรามาลองดูชุดไฟกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขยับมาอีกนิดนึงนะ ชุดไฟก็อย่างที่บอกนะครับต่อเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เราต่อเสร็จเรายังไม่รู้ว่าอันไหนไปไหนนะครับเราก็มาลองไล่ดูก่อนนะครับก็เริ่มจากผลักมานี้นะครับ นี่นะครับติดแล้ว เราก็มาหาคู่นะครับเราจะไปไว้ ไฟหน้านะครับก็อันนี้ไฟหน้า1ตัวนะครับแล้วก็ step ที่2นะครับก็จะติด มันทีนี้ก็จะติดหน่อยแล้วนะ นี่นะครับ ติด ส่วนอันนี้นะครับสีแดงเราก็ไปอยู่ท้ายรถนะครับแล้วก็ ผลักไปอีกทีนึง ก็คือดับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะ ก็มีอยู่แค่นี้นั่นแหละง่ายๆนะครับ ผลักอีกฝั่งหนึ่งก็อีก step หนึ่งนะครับ แล้วก็ผมลืมบอก ไฟเนี่ยมันได้ทั้งหมด2 step เนาะก็คือ step พื้นฐานก็จะคืออย่างนี้ เปิดปิดนะครับ แล้วก็ step ที่2คือ แช่ค้าง มันก็จะวิ่งเป็นอย่างนี้นะครับ กดแช่ค้างไว้นะ เนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยน step ไปอีก step หนึ่ง คือครบรอบเขาก็จะปิดไปเองนะครับ เราไม่แช่นะครับอันนี้ก็คือปกติ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟขอทางนะครับ เนี่ยนะครับก็กดแช่ไว้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับเหมือนกันสองข้างนะครับเวลาเราจะปิดเราก็ แช่ค้างเหมือนเดิมนะครับก็มีอยู่แค่นี้เนี่ยแหละใครจะไป mix อะไรนี่อันนี้ก็แต่นะครับ ดันขึ้น ก็คือจบแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับกับคลิป การต่อชุดไฟชุดเสียงของ RC16 นะครับเรียกง่ายๆก็เป็นคลิปที่2นะแต่คลิปนี้ผมจะอธิบายเร็วหน่อยนึง ก็ง่ายๆนะครับใครที่ซื้อมาแล้วยังงงๆก็ลองดูของผมนะครับแล้วก็ทำตามง่ายมากเลยนะครับก็ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับสายก็ต่อตามที่ผมบอกเลยนะครับก็ใครมี step ไหนก็ลองต่อดูนะครับยังไงมันไม่เสียอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงไฟเนี่ยก็ต่อง่ายมากเลยเราก็ดูแผนผังเลยนะเพราะว่าเขาทำหลอดมาให้เราแล้วแล้วหลอดที่เขาให้มาก็พอดีเลยนะครับ ก็จะมี2เส้นเนี่ยแหละครับที่ว่า มันเป็นไฟเลี้ยงตลอดเวลานะมันไม่สามารถปิดได้ผมก็เลยทำการพันไว้นะครับกันช็อต ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ